สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็มาคุยกันต่อนะครับเรื่องราวนะที่เป็นลบๆนะในวงการสงฆ์บ้านเรานะในวงการพุทธศาสนาในบ้านเรานะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับภิกษุนักบวชนะที่ต้องอาบัติปาราชิกนะแม้จะบวชมานานหลายสิบพรรษา นะแม้จะมีสมณศักดิ์นะครับที่สูงนะเป็นชั้นราชชั้นเทพอะไรก็แล้วแต่ นะรวมถึงพระนักเทศนะดังๆเก่งๆนะพระ ที่ช่วยเหลือสังคมอะไรก็แล้วแต่นะสุดท้ายถูกเปิดเผยนะจำนวนด้วยข้อมูลและหลักฐานนะครับถึงเรื่องของการผิดศีลการนำเงินบริจาคไปใช้ไม่ตรงวัตถุประสงค์ นะมีเรื่องของผู้หญิงสีกามาเกี่ยวข้องนะมีเรื่องของการยักยอกทรัพย์นะ ไปใช้ในทางที่ไม่ใช่กิจของสงฆ์นะหรือว่าในเรื่องของ เอ่อ ผู้วิเศษนะที่เป็นฆราวาสนะครับที่มีอภิญญา ที่ทำให้สังคมเชื่อว่าบุคคลผู้นี้นะมีอภิญญาสามารถรู้วาระจิตคนได้รู้กรรมคนได้รู้อดีตชาติคนได้สามารถคาดการณ์พยากรณ์อนาคตได้อย่างนี้นะครับ แต่บุคคลนะผู้วิเศษเหล่านี้นะซึ่งติดต่อกับกายทิพย์นะเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำพิธีกรรมนะต่างๆนะครับโดยการที่มีการขอเรียรัยบริจาค นะเงินจากผู้ศรัทธานะทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ไปทำการกุศลแต่ปรากฏว่ามันเกิดคำถามขึ้นมาว่าการกุศลนั้นเนี่ยนะทำไปถูกต้องตามวัตถุประสงค์ไหม ทำครบตามจำนวนหรือไม่นะครับมีการยักยอกไปใช้ส่วนตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะก็ต้องไปตอบคำถามนะครับนะเกี่ยวกับทางเจ้าหน้าที่รัฐบ้านเมืองกันไป ซึ่งไอ้ข่าวแบบนี้แหละครับมันทำให้ผู้คนเนี่ย นะซึ่งส่วนใหญ่ในโลกก็เป็นปุถุชนน่ะก็เกิดความรู้สึกหวั่นไหวนะ เอ๊ะต่อไปเราจะเชื่อใครดี นะเชื่อภิกษุนักบวชนะสมณศักดิ์สูงบวชหลายสิบพรรษานะดูน่าเชื่อถือเทศเก่งสอนเก่งเป็นนักสังคมสงเคราะห์มันก็เชื่อไม่ได้ นะ ไปเชื่อผู้วิเศษผู้มี ญาณทิพย์อภิญญานะติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาต่างๆนะทำพิธีกรรมต่างๆนะสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาอะไรเนี่ย นะมันก็เชื่อไม่ได้อีกละนะเพราะว่ามันมี เรื่องราวนะการฟ้องร้องอะไรพวกนี้นะก็รอพิสูจน์กันไปนะว่าใครของจริงของไม่จริงอะไรก็แล้วแต่นะก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานทางโลกเขาไป เพียงแต่ที่จะมาชวนคุยกันเนี่ยนะครับก็แสดงให้เห็นว่า ปุถุชนในโลกใบนี้ นะที่ตก นะเป็น บางท่านบอกเลยว่าตกเป็นเหยื่อแล้วกันเนาะ บางท่านผมก็เรียกว่า ก็เพราะทุกท่าน ทั้งหลายเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีอ่ะ คือคนไทยอ่ะพุทธอ่ะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคนชอบทำบุญน่ะนะเป็นคนชอบทำบุญ เอ่อชอบแบ่งนะชอบให้ นะอะไรที่ช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเหลือสังคมนะช่วยเหลือวัดวารามเนี่ยคนพุทธจะชอบทำบุญแบบนี้นะ แต่สิ่งหนึ่งที่ชาวพุทธจำนวนมากเนี่ยขาดไปก็คือเรื่องของการฝึกภาวนาการเจริญสติภาวนาเนี่ยนะ การที่ สมาทานศีลห้าเป็นบาทฐานแล้วก็เจริญสติภาวนาคำว่าสติภาวนาในที่นี้ก็คือการเจริญสติปัฏฐานสี่ การฝึกสติในกายในเวทนาในจิตในธรรม นะตรงนี้ไม่ค่อยได้ทำ ทำให้ มันขาดปัญญานะมีเพียงศรัทธาแต่ขาดปัญญา จึงกลายเป็นว่าเชื่อคนง่ายนะนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไม จึงมองนะภิกษุเหล่านี้ที่เปลือก นะที่สมณศักดิ์ ที่อายุพรรษา นะที่ดู รูปลักษณ์ภายนอกน่าเชื่อถือ นะที่ดู การสอนการเทศนะซึ่งบุตุชนก็ไม่รู้ว่าว่าภิกษุเหล่านี้ที่สอนเทศเนี่ยจริงหรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่า บางทีการอ้างพุทธพจน์พุทธวจนะมาเนี่ยนะแต่แปลความตีความขยายความตามอัตโนมัติตนเองก็มี หลายสำนักนี่นะอธิบายไปเรื่อยๆคนที่รู้จริงเนี่ย เขาก็จะรู้ไงคนที่ศึกษาพระไตรปิฎกมานะเรียนมาตามพระไตรปิฎกก็จะรู้ว่าอันนี้อธิบายผิดสอนผิดพูดผิดแปลความตีความผิด นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เรียนพระไตรปิฎกมาเนี่ยจึงควรจะมารักษา นะคำสอนพระพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกตรงนี้ นะ กับอีก กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่รู้จริงนะจากการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยอาจจะบางท่านบรรลุธรรมไปแล้วก็ได้นะเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ไปแล้วอ่ะ ซึ่งก็มีทั้งในภิกษุ นะนักบวชแล้วก็มีทั้งชาวบ้านฆราวาสนะชายหญิงเนี่ยนะซึ่งท่านเป็นพระอริยบุคคลไปแล้ว ท่านเหล่านี้ก็รู้ของจริง เพราะว่าท่านปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเนี่ยนะเห็นของจริงแล้ว ท่านก็รู้ว่า นะบุคคลเหล่านี้ นะซึ่งมาอ้างพุทธพจน์พุทธวจนะหรือว่ามาอธิบายความของตัวเองเนี่ยมันผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากของจริง นะท่านก็ออกมาช่วยกันรักษาพระศาสนาเป็นต้น แต่ปุถุชนเนี่ยซึ่งไม่เคยเห็น นิพพานนะไม่เคยรู้นิพพานมาก่อนและไม่เคยศึกษาในพระไตรปิฎก นะแต่อาศัยฟังเอา ฟังเอาจากบุคคลที่ท่านคิดว่าน่าเลื่อมใส ดูภายนอกแล้วมีสมณศักดิ์สูง นะดูบุคลิกภายนอกแล้วน่าเลื่อมใส นะอาจจะดูแล้วหน้าตาเคร่งขรึมดีนะพูดจาไพเราะน่าฟัง นะหรือว่าบุคลิกอะไรต่างๆแบบเนี้ยนะรวมถึงมีการอ้างถึงพุทธพจน์พุทธพุทธวจนะจากพระโอษฐ์อะไรประมาณนี้นะ ก็เลยทำให้นะหลายคนเนี่ยแทนที่จะไปอ่านในพระไตรปิฎกใช่ไหมก็ฟังบุคคลเหล่านี้นะพูด แล้วก็แยกแยะไม่ได้ว่าสิ่งที่บุคคลเหล่านี้พูดเนี่ย มันใช่พุทธพจน์พุทธวจนะดั้งเดิมจริงๆหรือเปล่า หรือบุคคลเหล่านี้ได้นำพุทธพจน์พุทธวจนะพระพุทธเจ้าเนี่ย แต่มาพูดผ่านปากตัวเองผ่านความคิดเห็นตัวเองใส่เข้าไป กลายเป็นพุทธพจน์พุทธวจนะที่ถูกบิดเบือนไปนะแล้วก็เป็นการกล่าวตู่พระพุทธเจ้าด้วยนะ แล้วบุคคลประเภทนี้บางทีก็ไปบอกว่า เชื่อไม่ได้นะกับหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อนะ ซึ่งไม่ใช่คำพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อนั้นน่ะเป็นพระอริยสงฆ์ นะเป็นของจริงอ่ะ ก็เป็นการกล่าวร้ายว่าร้ายใส่ความพระอริยสงฆ์ก็เป็นการทำอริยุปวาทนะซ้ำร้ายก็อีก นอกจากกล่าวตู่พระพุทธเจ้านะบิดเบือนคำสอนนะจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้านะ ยังไปทำอริยุปวาทอีก นะก็ได้จะใส่หัวนะเพราะฉะนั้น ที่เรามองเห็นนะมันเป็นแบบนี้นะเลยต้องต้องเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัทอะนะที่ศึกษาพระไตรปิฎกมาก็ดี นะผู้ที่เป็นพระอริยบุคคลก็ดีนะครับต้องออกมารักษาพระศาสนานะครับ นะแต่ถ้าเป็นปุถุชนเนี่ยต้องบอกเลยว่า ด้วยความไม่รู้อ่ะ ปุถุชนก็คือผู้ที่ไม่มีอริยจิต ผู้ที่ไม่เคยเกิดปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคี นะผู้ที่ยังไม่ละประหารกิเลสสังโยชน์สักข้อนะ เขาก็ไม่รู้อ่ะใครพูดอะไรมาก็คิดนึกตามเอานะก็เข้าใจไปอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้นะอันนี้คือสิ่งที่ปุถุชนทั้งหลายนะเขาเรียกว่าต้องสำเนียกระวังนะตามสิ่งพระเจ้าสอนไว้ในกาลามสูตรนะอย่าเชื่อเพราะผู้พูด น่าเชื่ออย่าเชื่อเพราะว่ามันอยู่ในตำราอย่าเชื่อเพราะนี่เป็นครูบาอาจารย์ของเรานะอย่าเชื่อเพราะเขาเล่าสืบต่อกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะไปอ่านในกาลามสูตรก็จะเห็นว่า นะพระเจ้าสอนปุถุชนไว้แล้ว นะว่าพึงระมัดระวังอะไรบ้างนะในการศึกษา นะในการทำความรู้ความเข้าใจนะในสิ่งต่างๆนะครับ คราวนี้เนี่ย หลายคนก็มาเจอข่าวเฉาข่าวไม่ดีในวงการศาสนาหลายคนก็เริ่มท้อแล้ว นะไม่ไม่เอาแล้วนะ ฉันไม่อยากจะได้มรรคผลนิพพานแล้วนะเพราะว่าฉันไม่รู้แล้วตอนนี้มีจริงไม่มีจริง นะเคยไปกราบไหว้ นะภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็เชื่อว่าเป็นพระอริยะ นะพระนักเทศน์นะทั้งหลายนะที่น่าเลื่อมใสก็เข้าใจว่าเป็นพระอริยะนะ แต่ปรากฏว่าข่าวที่ออกมานะไม่ว่าจะเป็น ภิกษุนะนักบวชหรือว่าเป็นฆราวาสนะผู้วิเศษเนี่ย โดนหมดเลยนะทำให้หลายคนมึนไปหมดละนะเอ๊ะตกลงพระอริยะมีจริงไหมเนี่ย นะมรรคผลนิพพานมีจริงไหมเห็นไหมกลับไปสู่โหมดของความสับสนเพราะว่าเราไปฝากความเชื่อความศรัทธาปัญญาไว้คนอื่น แทนที่ว่าเราจะพัฒนาจิตตัวเองนะให้มีศีลมีศรัทธานะมีความเชื่อมีปัญญาให้ถูกต้อง นะเป็นผู้ที่รู้เองเห็นเอง นะครับแล้วเทียบกับแผนที่นะแต่ว่าเราไปฝาก ศรัทธา นะฝากศีลนะไว้กับบุคคลอื่นนะแล้วไปเชื่อบุคคลอื่นว่าบุคคลนั้นจะมีศรัทธามีศีลมีหิริโอตตัปปะ โดยที่ขาดการตรวจสอบอย่างนี้ก็ไม่ดีนะเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ปุถุชนพึงระมัดระวังเพราะว่าปุถุชนยังเป็นผู้ที่ พึ่งพาตนเองไม่ได้ นะบุคคลที่จะสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับนะใน คำสอนพุทธเจ้าเนี่ย ก็ต้องเป็นบุคคลที่พัฒนาจิตตัวเองนะไปจนถึงนะการบรรลุธรรม ขั้นแรก ก็คือการได้ดวงตาเห็นธรรม นะการเป็นพระโสดาบันนะได้โสดาปัตติผล ถ้าบุคคลนะปุถุชนสามารถพัฒนาจิตตัวเองนะครับนะจน เปลี่ยนนะจากโคตรปุถุชนไปสู่โคตรอริยะ นะการบรรลุธรรมขั้นต้นเป็นพระโสดาบัน นะได้ดวงตาเห็นธรรมนะ โดยการที่เห็นปรากฏการณ์อริยมรรคสมังคีนะอริยมรรคแปดรวมกันเป็นหนึ่งในหนึ่งขณะจิตนะในสัมมาสมาธิเกิดอริยจิตขึ้นนะก็ละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการเลยคือสักกายทิฏฐิ ศีลพัตตปรามาสและวิจิกิจฉาพร้อมกันเลยนะไม่ใช่ บางคนที่ไปกล่าวอ้างว่าไปละสักกายทิฏฐินะเพียงข้อเดียวนะ แต่ว่าผู้ที่จะนะบรรลุธรรมเนี่ยจะละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการพร้อมกันเลยนะสักกายทิฏฐิศีลพัตตปรามาสและวิจิกิจฉา นะจะถูกละไปในโสดาปัตติมรรคจิตนะซึ่งเป็นอริยจิต แล้วจะตามมาด้วยโสดาปัตติผลจิตนะก็คือจิตของผู้ที่สิ้นสังโยชน์สามอ่ะ นะจะเสวยวิมุตติสุขจากการละประหารกิเลสสังโยชน์สามเกิดโสดาปัตติผลจิตขึ้น โสดาปัตติมรรคจิตและโสดาปัตติผลจิตเนี่ยเป็นอริยจิต นะก็จะสอดคล้องกับในพระอภิธรรมในเรื่องของโลกุตตรจิตแปดดวงนะครับและสอดคล้องกับในอรรถกถาในเรื่องของโสรถญาณหรือญาณสิบหก งั้นผู้ที่ผ่านนะการบรรลุธรรมจริงๆเนี่ย นะจะสอดคล้องสามประการนี้นะแต่เป็นไปได้เหมือนกันนะ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยแล้วบรรลุธรรมแต่ว่าไม่รู้ นะว่าตัวเองบรรลุธรรมแล้วอธิบายนะในศัพท์ภาษาทางพุทธศาสนาไม่ได้เพราะจะไม่เคยอ่านในเรื่องของ โลกุตตรจิตแปดในพระอภิธรรมอาจจะไม่เคยอ่านในเรื่องของโสรสญาณญาณสิบหกในอรรถกถาก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเกิดการบรรลุธรรมเนี่ยควรจะไปตรวจสอบกับในพระไตรปิฎก ทั้งในส่วนของพระสุตตันตปิฎกในเรื่องของอริยจิต นะครับอริยมรรคสมังคีแล้วไปตรวจสอบกับในพระอภิธรรมเรื่องของโลกุตตรจิตแปดแล้วไปตรวจสอบกับในอรรถกถาในเรื่องของโสรสญาณญาณสิบหก นะเพื่อความมั่นใจ นะในการบรรลุธรรมของท่านเองนะไม่ได้กลายเป็น โสเดานะเดาไปนึกคิดเดาไปว่าตัวเองละสักกายทิฏฐิไปแล้ว นะทำให้ตัวเองเป็นโสดาปัตติมรรคบุคคลแล้วนะจะไปตายในระหว่างนี้นะก่อนได้โสดาปัตติผล นะซึ่งก็ไม่รอละนะกิเลสสังโยชน์อีกสองข้อคือ วิจิกิจฉากับศีลพัตตปรามาสลักษณะแบบนี้ นะในในพระไตรปิฎก นะครับผมไม่เคยอ่านเจอนะไม่เคยเห็น นะแต่ว่าในพระไตรปิฎกนะจะพูดถึงการละประหารกิเลสสังโยชน์สามประการเนี่ยพร้อมกันเลย นะครับตอนเกิดโสดาปัตติมรรคจิตนะแล้วตามด้วยโสดาปัตติผลจิตจิตสองดวงนี้เกิดติดกันเลยนะโสดาปัตติมรรคจิตเกิดขึ้น โสดาปัตติผลจิตเกิดตามมานะไม่ใช่โสดาปัตติมรรคจิตเกิด นะหนึ่งเดือน นะโสดาปัตติผลจิตเกิดมาอีกเดือนถัดมาปีถัดมาสิบปีถัดมาอย่างนี้ไม่มีนะ แต่พระไตรปิฎกนะถ้าใครอ่านเจอก็มาบอกผมหน่อย ว่ามีระบุตรงไหนในพระไตรปิฎกในพระอภิธรรมในอรรถกถานะ ก็เป็นการแบ่งปันความรู้นะถ้าหาเจอนะถ้าหาไม่เจอเนี่ยแปลว่าเป็นคำแต่งขึ้นใหม่นะเป็นการอธิบาย นะด้วยอัตโนมัติของตัวเอง ไม่ใช่พุทธพจน์ไม่ใช่พุทธวจนะ ไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกไม่ได้อยู่ในพระอภิธรรมไม่ได้อยู่ในอรรถกถานะซึ่งพระเถระในครั้งการก่อนเนี่ย มาอธิบายนะเรื่องของโสรสญาณญาณสิบหกไว้เพื่อป้องกัน คนที่ประพฤติปฏิบัติธรรมผิดหลงไปเนี่ยแหละ ก็ตัวเองบรรลุธรรมนะเป็นโสดาบัน สุดท้ายเป็นโสดานะมันเสียดายวันเวลานะที่ผ่านพ้นไป นี่นะครับเหตุผลว่าทำไมปุถุชนเนี่ยหาความปลอดภัยได้ยากในสังสารวัฏเพราะความหลงนั่นเอง นะจนกว่าเราจะไปถึงความเป็นโสดาบันนะได้โสดาปัตติผลนะครับ แม้แต่การไปเกิดในสวรรค์ อย่างหลายคนบอกโอ้ไม่ไหวแล้ว นะชาตินี้ ไม่ไหวแล้วนะเจอข่าวลบๆมึนๆนะไหลไปรอพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปแล้วนะพระศรีอริยเมตไตร ชาตินี้ไม่ไหวละขอไปแค่สวรรค์ก่อนแล้วกันนะหรือว่าจะถือพรหมจรรย์นะ ทำแต่สมาธิแล้วนะคู่ครองอะไรไม่เอาแล้วจะถือพรหมจรรย์แล้วนะไปเกิดในพรหมโลกนะ ก็ต้องบอกว่านะแม้แต่การไปเกิดในสวรรค์ ไปเกิดในพรหมโลกนะมันก็ยังไม่ปลอดภัยนะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าการไปเกิดในสวรรค์เกิดในพรหมโลกก็อาศัยบุญไป นะก็คือเราทำทานรักษาศีลภาวนานี่แหละ นะแต่ว่ามันยังไม่เกิดมรรคเกิดผลยังไม่เกิดโลกุตระจิตแปด ยังไม่เป็นผู้ที่เที่ยงต่อนิพพานนะยังเป็นผู้ที่ไม่สามารถทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ตอนนี้ผมเล่าให้ฟังนะผู้ที่สามารถทำตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้เนี่ยต้องเป็นพระอริยบุคคลขั้นต้นคือพระโสดาบันขึ้นไป นะถึงเรียกว่าว่ายน้ำเป็นน่ะ นะไม่จมน้ำตายไปในสังสารวัฏเพราะว่ายน้ำเป็นหลังว่ายน้ำเข้าหาฝั่งคือพระนิพพานนะพระโสดาบันก็ว่ายอีกไม่เกินเจ็ดชาติก็ถึงนิพพาน แล้วพระโสดาบันนี่แหละนะเป็นผู้ที่เที่ยงต่อนิพพานแล้วแล้วก็เกิดตายเฉพาะในสุคติภพสุคติภูมิคือมนุษย์กับเทวดาเท่านั้น นะไม่เกิดต่ำกว่านี้ไม่เกิดในนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานนะเพราะฉะนั้น คนที่ยังไม่ไปถึงโสดาปัตติผลยังไม่ได้ความเป็นโสดาบันเนี่ยนะแม้ไม่เกิดในสวรรค์นะ พวกเทพเทวดาในสวรรค์เนี่ย นะเขาคล้ายๆกับไฮโซในโลกมนุษย์อ่ะ เขาก็กลัว วันหนึ่งบุญเขาหมด นะเป็นเทวดาตกสวรรค์นะกลายเป็นเทวดาเดินดิน เกิดมาในโลกมนุษย์ลำบากยากจน นะ ไม่สุขสบายเหมือนอยู่บนสวรรค์ หรือว่าจับพลัดจับผลูเนี่ยจากสวรรค์นี้ร่วงไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน นะไปเป็นเปรตผี ลงนรกเนี่ยโอ้โหเทวดานี่ทุกข์หนักเลยเรานึกภาพนะ ไฮโซอ่ะเรานึกถึงมนุษย์ไฮโซเนี่ยโหร่วงทีนี่ติดคุกติดตาราง นะไปเป็น อะไรอ่ะอาชญากรรมติดคุกติดตารางอ่ะอยู่โหลำบากนะเคยใช้ห้องสุขาเนี่ยนะสร้างกันเป็นสิบล้านเดี๋ยวไปอยู่ห้องสุขารวม นะอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้คือความทุกข์ทรมานของเทวดาตกสวรรค์ นะครับนึกภาพนะเทวดาซึ่งมีกายทิพย์มีวิมานทิพย์ มีอาภรณ์ทิพย์มีอาหารทิพย์ ดนตรีทิพย์ทุกอย่างเป็นทิพย์หมดเลยนะ นะเพราะว่าเราทำบุญกุศลตอนสมัยเป็นมนุษย์ขึ้นไปเกิดในสวรรค์บุญหมดฮะร่วงลงมา ไปเกิดตรงไหนก็ไม่รู้ว่าก็ไปตามมีตามเกิด กลับมาเป็นมนุษย์ก็ลำบากแล้วเนาะ ไปไปเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉานโอ้ นะไปเกิดเป็นเปรตผีอสุรกายสัตว์นรกโอ้โหทุกข์ทรมานเทวดากลัว เห็นไหมเทวดาปลอดภัยไหมเทวดาก็ไม่ปลอดภัย พระพรหมก็เหมือนกันนะพระพรหมครั้งหนึ่งเนี่ยทำสมาธินะถือพรหมจรรย์ทำสมาธิไปเกิดในพรหมโลก บุญหมด พระพรหมบุญหมดนะกลับมาสู่โลกมนุษย์โอ้โหพุทธศาสนาเสื่อม ดูสินะไปอยู่ในแวดวงของอรัชชีอย่างเงี้ยโอ้โห พระพรหมนั้นทุกข์ไหม ทรมานไหมนะพอกลับสู่โลกมนุษย์ก็อยากบวชอ่ะเพราะว่าท่านอยู่ในพรหมโลกอ่ะก็ติด นิสัยของการอยู่พรหมจรรย์อยู่คนเดียวอยู่กับความสงบนะพอมาเจอพุทธศาสนาไปบวชเนี่ยก็ไปอยู่กับอรัชชีอย่างเงี้ย นะทรมานนะเพราะฉะนั้นพระพรหมนี้ก็กลัวเหมือนกันนะ บุญหมด กลับมาสู่โลกมนุษย์ตอนเสื่อมๆเนี่ยพระพรหมก็ ทุกข์ทรมาน แล้วพระพรหมเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะ ยังไม่ได้เป็น โลกุตตรจิตนะยังไม่ปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉาน จากพระจับหูลงไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไปเป็นเปรตผี สัตว์นรกโหทุกข์ทรมานหนัก เหมือนกับเทพเทวดา เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ไปเกิดในสวรรค์พรหมโลก มันก็เป็นการแค่ปลอดภัยชั่วคราวนะ หมดบุญร่วงจากสวรรค์จากพรหมโลกเนี่ยโอ้โหก็ทุกข์ทรมานเห็นไหมครับนั่นคือเหตุผลไงพระพุทธเจ้าถึงบอกว่า โสดาปัตติผลนี่ดีกว่าการไปเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ดีกว่านะผู้นำที่พาผู้คนไปสู่พรหมโลกนะด้วยอำนาจสมาธิ ความหมายคือตรงนี้คือพระโสดาบันเป็นผู้ปิดกำเนิดอบายนรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานเป็นผู้ที่เที่ยงต่อนิพพานเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติจะถึงนิพพานแน่นอน นี่คือเครื่องรับรองนะคำตัดรับรองของพระพุทธเจ้าศาสดาของเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ